16 ธันวาคม วันที่ใครหลายคนตั้งตาคอยกับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ซึ่งรอบนี้กระทรวงการคลังให้ 5 ล้านสิทธิ์ วงเงิน 3,500 บาทตลอดโครงการ และยังคงจำกัดการใช้ 150 บาทต่อวันสำหรับการซื้อสินค้า อาหารและเครื่องดื่ม โดยที่บอกว่าใครหลายคนรอคอยนั้น เพราะว่าการเปิดลงทะเบียนเฟส 2 ใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้น ก็เต็มโควต้าแล้วส่วนใครที่เครือข่ายมีปัญหาไม่ได้รับรหัส OTP หรือตื่นไม่ทัน ต้องไปรอลุ้นรอบเก็บตกของคนที่ลงทะเบียนทันแต่ไม่ไปใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน ซึ่งประเด็นนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนระบบการลงทะเบียนนั้นต้องชื่นชมว่าเป็นไปตามที่ธนาคารกรุงไทยได้การันตีไว้ก่อนหน้านี้เลยว่าไม่ล่มแน่นอน โดยนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยกล่าวว่า กระบวนการออก OTP มีการประสาน telecom operator แบบคู่ขนาน ที่ช่วยลดปัญหาการกระจุกตัวของการทำงานของระบบ โดยเชื่อว่าสามารถรองรับ 500,000 transaction ต่อนาที หากมีการกดซ้ำๆ ระบบจะไปเช็ค Unique IP ระบบจะทราบทันทีว่าเป็นคนเดิม หากมีการกดซ้ำๆทีๆจะกรองเป็น1คำขอเท่านั้น เรียกได้ว่าตอบโจทย์นักลงทะเบียนมือไฟ ขณะเดียวกันยอดการใช้จ่ายยังสูงขึ้นต่อเนื่องไปกว่า 40,000 ล้านบาทแล้วทำให้กระทรวงการคลังมีความมั่นใจว่าภายในสิ้นปีนี้จะมียอดใช้จ่ายถึง 60,000 ล้านบาทตามที่ตั้งเป้าเอาไว้แน่นอนด้านผู้ประกอบการร้านค้าดูแฮปปี้สุดๆ เพราะดันยอดขายเกินกว่า 2-3 เท่าตัว รวมไปถึงด้านเอกชนที่เห็นดีเห็นงามว่าโครงการนี้ดีจริงๆ โดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มกำลังซื้อของชุมชนได้ดีล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังว่าที่ร้อยเอกจิตศิรัธรานนท์รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ซึ่งเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่ามาตรการของภาครัฐ ทั้งเราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งเฟส 1 และ 2 ช็อปดีมีคืน ล้วนแต่ช่วยกระตุ้นการใช้จ่าย การบริโภคในช่วงนี้ได้ดี แม้บางโครงการอาจไม่ได้ช่วยภาพรวมให้ดีขึ้นแบบ 100% แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้เศรษฐกิจซบเซาไปเรื่อยๆ เพราะจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับธุรกิจ คนจะตกงานมากขึ้นด้วย ส่วนในช่วงนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่ภาคเหนือ โดยเป็นกลุ่มคนที่ลักลอบเข้ามาในประเทศแบบผิดกฎหมาย ไม่ใช่การพบติดเชื้อกันเองในประเทศ ดังนั้นจึงไม่สามารถเรียกได้ว่าโควิดรอบ 2 ของไทย และนอกจากพื้นที่ภาคเหนือที่ต้องติดตามแล้ว ยังต้องจับตาทางฝั่งภาคตะวันออกด้วยค่ะ ซึ่งประเทศกัมพูชาพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้นต่อเนื่องในบริเวณชายแดนจังหวัดจันทบุรี อาจต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติที่อาจมีคนลักลอบเข้ามา และหากพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกภาค จะส่งผลให้สถานการณ์โดยรวมน่าเป็นห่วง แต่สุดท้ายแล้ว ส่วนตัวเชื่อว่าเทศกาลปีใหม่จะยังมีคนออกมาใช้จ่าย หรือท่องเที่ยวตามปกติ เนื่องจากคนไทยมีการปรับตัวและเรียนรู้จากเหตุการณ์ในรอบแรกสุดท้ายเราต้องมาติดตามว่าคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 จำนวน 5 ล้านสิทธิ์จะไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกใน 14 วัน ตามกติกาของกระทรวงการคลังหรือไม่ รวมทั้งยอดการใช้จ่ายจะเป็นไปตามที่รัฐบาลคาดหวังไว้หรือไม่ และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน้